มากินตำถั่วปูนึ่ง ปลาไหลปิ้ง กับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกเรามาเก็บพริกแบบสดๆ คาต้น นี่ ใส่เลย ต่อไปมาเอาขิงอ่อน นี่ ดูฮะ ขิงอ่อนแบบสดๆ เลยฮะ อันนี้สดของจริง แหม หอมมาก ตำ วันนี้มีปิ้งปลาไหลด้วยฮะ จากนั้นมาเก็บถั่วแบบสดๆ คาต้น นี่ แบบสดๆ เลยฮะ ใครเถียงบ้าง ถั่วสดๆ นี่มันจะหวาน ต่อไป นี่ เด็ดใส่เลยครับ ว้า สุดยอด สูตรของเรานี่จะไม่ใส่กระเทียมนะฮะ ใส่ขิงอ่อนสดๆ ปูดอง นี่ ดองเองนะครับ ใส่ลงไปแบบดองแบบสุกฮะ อันนี้ โอ้โห ดูสีสันแบบ ชูรส น้ำตาล ปลาร้า จากนั้นมาใส่มะนาวแบบสดๆ คาต้น นี่ ลำบากมากฮะ มุดเข้ามากว่าจะได้ นี่ใส่เปลือกไปด้วยฮะ อุ้ย มะนาวแบบน้ำเยอะมาก อุ้ย ดูฮะ ดู โอ้ เอาใส่ทั้งลูกเลย ตำ ขอลองชิมหน่อย แซ่บเสย ต่อไปเทใส่จานเลยครับ โอ้โห วันนี้มีปูนึ่งด้วยเพื่อนๆ ว้าว น่ากินมาก เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆ กัน ตำถั่วปูนึ่ง ปลาไหลปิ้ง กับถั่วฝักยาว สดๆ เฮ้ย มันแปลกหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไร เอาถือ มาใกล้ๆ เลยตากล้อง มาดูฮะ ดูปูนาของเรา โอ้โห อื้อหือ ปูนึ่ง โอ้ นี่ก่อน อื้อหือ มันเยอะมาก ว้า สุดยอด อุ้ย
มันแตก
ดู อื้อหือ ปลาไหลปิ้ง ใหม่ๆ เลย มา ถั่วฝักยาว เต็มเครื่อง